สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Tour Championship 2025 รอบก่อนรองชนะเลิศณ Manchester Central เมือง Manchester ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2024 มาร์ค เจวิลเลียมส์ เอาชนะรอนนี่ โอซูลิแวน 10-5 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 142 แต้ม มาร์ค อัลเลน เงินรางวัลแชมป์ 150,000 ปอนด์ รองแชมป์ 60,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 10,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 3 เมษายน 2568 รอบก่อนรองชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม คาริวินสันพบติงจิ้นฮุย เซสชั่น 1 ติงจิ้นฮุย แทงเบรก 123 73 76 59 และ 80 แต้ม ช่วยทำให้ขึ้นนำไปก่อน 7-1 เฟรม ส่วนเซสชั่น 2 เปิดเกมด้วยติงจิ้นฮุย คว้าเกมไปก่อน 1 เกมกลายเป็น 8-1 เฟรม หลังจากนั้นนักรบตาหวานไคเลวินสันไล่หวด 3 เกมรวดตามมา 8-4 เฟรม เกมที่ 13 ติงจิ้นฮุยในจังหวะเข้าเบรกยาว 73 แต้มขึ้นแท่นไปก่อน 9-4 เฟรม ไคเลวินสันหลังพิงฝาดิ้นเฮือกสุดท้ายตามมา 9-5 เฟรม เกมที่ 15 ติงจิ้นฮุยไม่เปิดโอกาสให้ไคเลวินสันอีก เก็บแต้มคว้าเกมเอาชนะไป 10-5 เฟรม ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างนีล โรเบอร์สันกับมาร์ค เซลบี้ จอห์น ฮิกกินส์พบเซลกัวตง เซสชั่น 1 จอห์น ฮิกกินส์แทงไป 2 เซน 104 137 แต้ม รวมเป็น century break ครั้งที่ 1026 แซงขึ้นแท่นเป็นเบรกสูงสุดของรายการณขณะนี้ ทำให้จอห์น ฮิกกินส์ขึ้นนำไปก่อน 5-3 เฟรม ส่วนเซสชั่น 2 จอห์น ฮิกกินส์ไล่มนต์สะกดเซลกัวตงอยู่หมัด สภาพเกมตกอยู่ในความควบคุมของจอห์น ฮิกกินส์ พ่อมดจากสกอตแลนด์แทงระเบิดเถิดเทิง 5 เกมรวด เอาชนะไป 10-3 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับแบลลี่ ฮอว์กินส์ นีล โรเบอร์สันพบมาร์ค เซลบี้ เซสชั่น 1 มาร์ค เซลบี้แทงเข้าฝักมีจังหวะเข้าเบรกยาวเก็บเกมได้ทุกครั้งขึ้นนำไปก่อน 7-1 เฟรม โดยที่นีล โรเบอร์สันฟอร์มออกทะเลไปหาปลาโอกาสจึงเหลือน้อย ส่วนเซสชั่น 2 สถานการณ์ยังคงเดิมมาร์ค เซลบี้ตั้งใจมาดีมากเก็บกวาด 3 เกมรวดปิดเกมเอาชนะไป 10-1 เฟรม เป็นความพ่ายแพ้ที่ยับเยินของนีล โรเบอร์สันตั้งแต่เล่นอาชีพ มาร์ค เซลบี้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับติงจิ้นฮุย ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 40,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,720,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบก่อนรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 30,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,290,000 บาท รางวัลเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล 10,000 ปอนด์หรือประมาณ 430,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 137 แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ในนัดที่เอาชนะเซลกัวตง 10-3 เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Tour Championship 2025 รอบรองชนะเลิศ ณ Manchester Central เมือง Manchester ประเทศอังกฤษ ไฮไลท์สนุกเกอร์วันที่ 4 เมษายน 2568 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา 1 ทุ่มและตีหนึ่ง จอห์น ฮิกกินส์พบแบร์รี่ ฮอว์กินส์ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 22 ครั้ง ต่างคนต่างฝ่ายชนะคนละ 11 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Scottish Open 2024 รอบ 32 คน แบร์รี่ ฮอว์กินส์ชนะ 4-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา แบร์รี่ ฮอว์กินส์ลงแข่ง 49 นัด ชนะ 33 แพ้ 16 ครั้ง จอห์น ฮิกกินส์ลงแข่ง 54 นัด ชนะ 37 แพ้ 16 เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมาทั้งคู่มีผลงานที่สูสีกัน เรียกได้ว่าใครเผลอแอบกระพริบตา มีสิทธิ์โดนปาดหน้าส่งกลับบ้านก่อนกำหนด ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์ค เซลบี้กับติงจิ้นฮุย โดยจะทำการแข่งขันวันที่ 6 เมษายน 2568 แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา 1 ทุ่มและตีหนึ่งใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม วันที่ 5 เมษายน รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา 1 ทุ่มและตีหนึ่ง มาร์ค เซลบี้พบติงจิ้นฮุย ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 29 ครั้ง มาร์ค เซลบี้ชนะ 15 ครั้ง ติงจิ้นฮุยชนะ 13 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการยูโรเปียนมาสเตอร์ 2020 รอบก่อนรองชนะเลิศ มาร์ค เซลบี้ชนะ 5-1 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์ค เซลบี้ลงแข่ง 77 นัด ชนะ 55 แพ้ 22 ครั้ง ติงจิ้นฮุยลงแข่ง 34 นัด ชนะ 21 แพ้ 13 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา มาร์ค เซลบี้มีสถิติในการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมาเหนือกว่าเล็กน้อย ซึ่งรายการนี้มาร์ค เซลบี้มีความตั้งใจที่จะเข้ารอบให้ลึกที่สุด นั่นหมายถึงการเป็นแชมป์รายการที่ 4 ของฤดูกาลนี้ ส่วนติงจิ้นฮุย ตัวเฮียแห่งวงการสนุกเกอร์จีน ที่คู่ต่อสู้จะประมาทไม่ได้เลย ตั้งแต่เอาชนะสตีเฟนเฮนรี่ในรอบชิงชนะเลิศรายการ China Open 2005 หลังจากนั้นเขากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดกาลของเอเชีย โดยการคว้าแชมป์ 15 รายการ การได้มาเจอกันในเวลาที่สุกงอมทำให้ความสนุกของผู้ชมจะต้องตื่นเต้นกับเกมที่ห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปรอพบผู้ชนะระหว่างจอห์น ฮิกกินส์กับแบร์รี่ ฮอว์กินส์ วันที่ 6 เมษายน 2568 แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา 1 ทุ่มและตีหนึ่งใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้ท่านชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ